วัดสาขลา อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สันนิษฐานว่าจะสร้างขึ้นต้นสมัยรัตนโกสินทร์ หรือในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีพระปรางเอนนะคะ เป็นพระปรางที่ตั้งอยู่ริมคลอง เดิมทรงตัวไม่ได้เอนนะคะ แต่ว่า เมื่อปี เมื่อประมาณร้อยกว่าปี พระปรางเนี่ยก็เกิดน้ำท่วม ผืนดินที่ลอยตัวอยู่บนโคลนเลนก็เกิดทรุด เลยทำให้องค์พระปรางเนี่ยเอน เอนลงไปประมาณ สิบห้า องศา หลังจากนั้นก็ไม่ได้เอียงเพิ่ม ไม่มีท่าทีว่าจะล้มเลยปล่อยให้เอนอยู่อย่างเงี้ย เป็นสัญลักษณ์ของ อ่า บ้านสาขาหรือวัดสาขานี้ สำหรับบ้านสาขานะคะ เดิมเนี่ยมีประวัติเล่ากันนะคะ เล่าสู่กันมาว่าเมื่อก่อนนั้นสมัยสงครามเก้าทัพ ทางราชการก็กวาดต้อนผู้ชายออกไปรบ ในหมู่บ้านนี้ก็เหลือแต่ผู้หญิงเด็กแล้วก็คนชรา ปรากฏว่ามีพม่าออกลาดตระเวนแล้วก็มาเจอหมู่บ้านนี้เข้า ก็จะเข้าตีเพื่อแย่งชิงเสบียงอาหาร แต่ผู้หญิงในหมู่บ้านเนี้ยไม่ยอม เอาอาวุธที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นมีดพระ สากตำข้าวอันใหญ่ๆ ออกสู้รบกับทหารพม่า ด้วยความเข้มแข็งจนสามารถไล่พม่าหนีออกไปได้ ก็เลยให้ชื่อหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านสาวกล้า ต่อมาก็เลยค่อยๆเพี้ยนเสียงกลายเป็นสาขานะคะ อันนี้คือเป็นที่มาของชื่อวัดสาขาเช่นกัน ที่ในบริเวณวัดเนี่ยค่ะ ชั้นล่างจะมีเป็นห้องจัดนิทรรศการนะคะ จัดแสดงทั้งวัตถุมงคล รูปปั้น รูปเหมือน เกจิอาจารย์ดังๆ แล้วก็รูปเคารพต่างๆ อันนี้เป็นพระพิฆเนศที่สวยงามนะคะ อยู่ใต้อาคาร ซึ่งจะมีความสูงน้อยกว่าปกติ มีการจัดใช้เนื้อที่อย่าง คุ้มค่าเลย ค่ะ นี่ก็คือเป็นรูปปั้นเกจิอาจารย์ ที่ผู้คนทั่วไปเคารพศรัทธา ในบริเวณชั้นเนี้ยนะคะ เขาก็จะแบ่ง เป็นห้องๆไปค่ะ ซึ่งแต่ละห้องก็จะจัดแสดง สิ่งของรูปปั้นต่างๆไว้แตกต่างกันไป เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราได้เข้าไปกราบไหว้ในวัดสาขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีองค์หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่กล่าวขวัญและนับถือเคารพ มากๆของชาวบ้านแถบนี้ มีเรื่องเล่านะคะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อเกิดไฟไหม้ ชาวบ้านช่วยกันดับไฟยังไงก็ไม่สามารถที่จะ ยุติการลุกลามได้ มีชาวประมงชาวบ้านที่ออกหาปลานะคะ อยู่ไกลๆเขามองเข้ามาในหมู่บ้าน เขาเห็นองค์หลวงพ่อโต โบกจีวร เพื่อดับไฟอยู่ด้านบน ก็มากล่าวขานเล่าลือให้เพื่อนๆฟัง พอรุ่งขึ้นเช้าหลังจากที่ไฟดับสนิทแล้วนะคะ ชาวบ้านก็เข้าไปในโบสถ์ เพื่อไป ดูว่าหลวงพ่อโตในโบสถ์จะเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นว่าองค์หลวงพ่อเนี่ยมีร่องรอยของการถูกไฟไหม้ แล้วก็จีวรเนี้ยก็ มีรอย แห้งกรอบเหมือนโดนไฟ แล้วก็มีน้ำตาไหลออกมาจากพระเนตร เนตรของขององค์หลวงพ่อนะคะ ก็ชาวบ้านก็เลยมีความนับถือศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากยิ่งขึ้น ในทุกๆวันครบรอบ ที่หลวงพ่อดับไฟเนี่ยค่ะ ก็จะมีการจัดทำบุญ ให้เป็นประจำทุกปี อันนี้เป็นเรื่องที่เล่าขานสืบกันมา ในส่วนของอุโบสถโดยรอบจะมีลูกนิมิตโบราณแปดลูก วางอยู่บนแท่นพญานาคเจ็ดเศียร ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าลูกนิมิตโบราณนี้มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี ซึ่งได้ขุดพบตอนที่ทางวัดได้ยกอุโบสถให้สูงขึ้น นอกจากนี้ยังขุดพบพระพุทธรูปโบราณอีกเป็นจำนวนมาก ลักษณะของลูกนิมิตมีลักษณะไม่กลม แต่จะมีรูปทรงบิดเบี้ยว ซึ่งทางวัด ได้เปิดให้ชาวบ้านร่วมปิดทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง วิหารในขณะนี้กำลังยกให้สูงขึ้น ขณะที่ทำการยกวิหารให้สูงก็พบพระพุทธรูปมีลักษณะหันหลังชนกัน องค์หนึ่งประทานพร อีกองค์หนึ่งปางห้ามสมุทร เมื่อชาวบ้านได้ขุดอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมาปรากฏว่า ด้านล่างเป็นบ่อน้ำขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ที่ทำให้ชาวบ้านต้องตกตะลึงก็คือเป็นบ่อน้ำจืด ซึ่งในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นติดทะเล ทำให้พื้นดินเป็นน้ำเค็มทั้งหมด ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจกับผู้ที่พบเห็นนะคะ ปัจจุบันบ่อน้ำก็ยังคงเป็นบ่อน้ำจืดอยู่เช่นเคย หลังจากที่เราเดินจนทั่วบริเวณวัดสาขลาแล้วนะคะ ออกมาก็มาซื้อกุ้งเหยียดเป็นของฝากหมดร้านเลยค่ะ ปรากฏว่าเมื่อคณะของเราลงไปเรียบร้อยทั้ง